สวัสดีจ้า มาเบิ่งยายนิดกินซุปบักเขือกับออมปลาเอ้ยออมหมูเด้อจ้า
ผักก็มีชะอมแตงกวาถั่วนะคะ แล้วก็ผักกระเฉดนิดหน่อย
ซุปบักเขือบ้านเฮาเด้อ แซ่บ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  ยายแก่ไม่มีฟันแล้ว ชะอมปลูกที่บ้านเก็บไว้วันละนิดละหน่อย ตอนรุ่งก็ปลูกปลูกที่บ้าน อยากกินมะเขือก็ทำกิน ร้านลาบหมู
วานลาบหมูไม่ได้อัดต้มแซ่บไม่มีเวลา
อืมเราไม่ได้อัด อืม อืม มาแล้วก็จัดของจัดอะไรขาย ยอดตำลึงสวยๆที่บ้าน อยากอะไรก็ได้เลย อ่อมหมูอ่อมหมู มีบวบมีกระหล่ำมีอะไรอย่างนี้แต่หน่อย กินพวกผักอย่าให้ขาดสารมันคนแก่ มามาอร่อยป้อมเอ้ยป้อม หลานสาวที่รักมา มากับเขาอีสาน <laughs> เดี๋ยวมางวดหน้าจะแกงเปิด เนื้อหมูมันสดมันอ่อน อ่อมเข้าไป
ตักให้
เอาเลย อันนี้เหรอ กินเข้าไปซุปมะเขืออร่อยหอมๆ อย่าทำทำเยอะมันไม่อร่อย <laughs> ทำแล้วก็แบ่งพี่น้องกิน นานๆมาทีวันนี้จะยาวแหละ น้องน้องปูจะอยู่ ทำงานอยู่เวร ยาวนั่นแหละหลายอาทิตย์ถึงจะได้มานี่
สองอาทิตย์
อืมสองอาทิตย์ ผักเรามีเราปลูกเอง มีของเราเนี่ยมีผักกระโดด
ข้างหลังแม่ ผักกระเฉดแม่ใส่แช่ถ้วยไว้
แม่แม่แม่มีผักกระโดนวางไว้กับคุณดูนะ ที่บ้านเขาปลูกผักกระโดด เดี๋ยวไปเด็ดผักกันนั่นมาให้ให้ดู กินกับน้ำพริกก็อร่อย
อืม
แบบนึงนะ ปลูกไว้หน้าบ้าน
ไปดูกัน
นี่นะ ปลูกไว้หน้าบ้านที่บ้านโน้นมี ที่บ้านนี้เพิ่งเริ่มปลูกนี่ เด็ดทานได้เลยค่ะคุณนี่ นี่อ่อนๆนี่เด็ดทานได้เลยนะ เดี๋ยวมันจะขึ้นเยอะ เพิ่งเอามาปลูก สวยไหมคะ อร่อยนี่ยอดมันแล้ว ยายบัวยายบัวขอไปปลูกเห็นมันสวย ยายชอบกินเนาะ ปลูกไว้หน้าบ้าน ก็กรอบ
ค่ะกินข้าว
มากินข้าวลูก
แม่ยังหนาเชียวแม่ <laughs> เอาแม่
อาบน้ำเสร็จ
เออเหมือนกัน เออลืมเปิดล็อก น้ำพริกเหรอน้ำพริกมะเขือ
เออซุปมะเขือ ออมหมู
หมู
อืม อืมทอดทอดเนื้อด้วยก็ทอดหมูด้วยเนี่ยไอ้หลาน กิน ลวกแล้วก็เด็ดเอาแต่ยอดยอดมันตำลึงเหมือนกัน เอาแต่ยอด เวลาเราจะกินแกงจืดแกงจืดเต้าหู้นะ ก็เด็ดเอาตำลึงมาใส่เอาวุ้นเส้นใส่ สดสด กินตำลึงเนี่ยมันดีมันรักษาแผล ถ้าตำเป็นแผลนี่สดเอ่อดิบๆนะยังไม่ได้ต้มนะเอาไปขยำขยำแล้วก็ใส่แผลหายมันนอก มีบัว มีผักดอกมีบัวมีผักดอก มีแตงมีถั่วพร้อม
อร่อยนะคะ
อร่อยจ้าอร่อยแบบอีสานบ้านเราเด้อ <laughs> อีสานบ้านเฮาร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด หมูพนมไพร
มีเครื่องตำแตงอ่ะ
ตำแตงดำหมดละ
อ๋อ
อืม อืมไอ
อ๋อมีแล้วกินในหม้ออีกเยอะแยะ
ไม่บอกว่าจะกินตำแตงไม่จะเอานี่ตำ ซื้อมาถุงละสิบบาทอืมสวยๆ
อันนี้ไม่ได้ซื้อไว้เหรอ
อันนี้ไม่ได้ซื้อเก็บ
เก็บหน้าบ้าน
พูดแตงกับมะเขือเออเออถั่ว มาอะไรมะเขือเปราะซื้อแปดบาท ทำได้ทานสามบาท <laughs> ปลาทูใส่ก็สิบบาท สิบแปดบาท <laughs> ของถูกซื้อของไอ้ไอ้นี่มาเดี๋ยวทำให้มันอร่อยเอา ผักผักที่กินผักที่เรากินกับลาบเนี่ย กินไม่หมดเราก็มาอ่อม
เดี๋ยวทำหมูย่างกินอาทิตย์โน้น
ใช่
อ่ะไปแล้วนะทุกคน ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ค่ะ
สวัสดีจ้า